Bombs, guns, bounty hunting.
สวัสดีคนหลง ที่หลุดเข้ามาทั้งหลายนะครับ
That was my life.
วันนี้ผมอยู่ใน Pizza Bandit เกม Third-Person Shooter บวกกับ Cooking ที่เราสามารถเล่น Online Co-op กับเพื่อนได้สูงสุด
But all I ever wanted was to be a chef.
สี่คน ที่ผมใส่ question mark เข้าไปด้วย เพราะว่าผมไม่ แน่ใจใน genre ของเกมนี้เท่าไหร่
It's fun about that.
ให้ทุกคนลองคิดถึงเกมยิงอย่าง HELLDIVERS
Still, just didn't like the
หรือถ้าเก่ากว่านั้นก็อย่างซีรีส์ Gear หรือ Left four Dead แต่ใส่ความโกลาหลของ Overcooked ลงไปด้วย โดยนอกจาก ภารกิจไล่ยิงทำอาหารต่างๆในเกม
So, went back to the grind.
แล้ว
Saved up every credit.
ตัวเกมก็ยังมีระบบ Base Building ให้เราแต่งร้านพิซซ่าของเราด้วย
Finally, bought a place.
ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะเอา gameplay ของแต่ละระบบมาให้ทุกคนดู
And every penny.
พ ร้อมอธิบายให้ฟัง
My new life was about to begin.
รวมถึงความคิดเห็นความรู้สึกของผมหลังจากที่ได้เล่นเกมนี้ไปแล้วด้วยครับ
However, raised the shutters. Nothing.
Pizza Bandit
I
สามารถเล่นได้บน พี ซี
Four walls.
วางขายอยู่บน Steam แบบ Early Access ในราคา สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาท และมีแผนจะลงให้กับคอนโซลตอนเกมอัปเดตเป็น
There's always work.
หนึ่งจุดศูนย์ ภายในปีหน้าครับผม
So Just like old times. Time to get back to business.
เนื้อเรื่องของ Pizza Bandit จะเปิดขึ้นมาจาก
Hey, bounty hunter.
เราที่เป็น Bounty Hunter ที่
I've heard you're back on the job.
มีความฝันอยากจะไปเป็นเชฟ
It's good to see you back in action.
และเปิดร้านอาหารของตัวเอง
The bounty hunting scene is changing due to the advancement of time warp technology.
ทำงานเก็บเงินจน สามารถซื้อร้าน ได้ แต่พอได้มาถึงร้านจริงๆแล้ว กลายเป็นว่า เราโดนต้ม
Bounty hunters now cover all eras from ancient to the future.
ครับ ร้านเป็น พื้นที่เปล่าๆ ไม่มีอะไรอยู่เลย เราก็เลยต้องกลับไป
More timelines mean more danger, more clients,
จับปืน กลับมาทำงานรับจ้างเก็บค่าหัว
and more money.
เพื่อเอาเงินมาต่อเติมร้านพิซซ่าของเราใหม่
The authorities are cracking down on time travel.
เข้ามาก็จะสอนเราเล่น ซึ่งก็จะเหมือน Third Person Shooter หลายๆเกมครับ เรามีอาวุธหลัก อาวุธรอง แล้วก็อาวุธระยะประชิด นอกจากนั้นก็จะมีระเบิดและอุปกรณ์กดใช้ให้ปลดล็อกที่หลัง อย่างระเบิดน้ำแข็ง ดิสโก้ที่จะดึง monster กล่อง heal และก็ป้อมปืน รวมถึงระบบ Modification ที่เดี๋ยวผมจะพูดถึงอีกที และในภารกิจเราก็จะสามารถเรียกกล่องพิซซ่าลงมา ที่จะทำหน้าที่เหมือน supply drop ในหลายๆเกม เราสามารถกินเพื่อเติมของกดใช้กระสุน และก็เลือดของเราครับ
Make sure you're ready for some bounty hunting action.
หลังจากนั้นเราก็จะลงมาที่หน้าร้านพิซซ่าของเรา แต่เกมจะพาเราเข้าไปที่ barber shop ข้างๆร้านของเรา ให้เราแต่งตัวละครของเราก่อน ในเกมนี้เราเปลี่ยนตัวละครอะไรไม่ได้ แต่ทางผู้พัฒนาก็ได้บอกว่าถ้าคนต้องการเยอะก็อาจจะทำตัวละครอื่นเข้ามาอย่างเชฟผู้หญิง แต่ก็ยังไม่ได้รับปากอะไรครับ ของแต่งตัวในเกมนี้ก็มีเยอะในระดับหนึ่ง และของทั้งหมดจะปลดล็อกได้จากการเก็บแต้มในเกม หรือการทำภารกิจบางอันให้สำเร็จครับ หลังจากนั้นเราก็จะเดินกลับมาที่ร้านพิซซ่าของเรา ซึ่งเราจะตกแต่งย้ายของในร้านได้หมดเลย ยกเว้นเตาพิซซ่าครับ การอบพิซซ่าในร้านของเราจะไม่ได้เกี่ยวกับกล่องพิซซ่าที่จะเป็น supply ของเราในภารกิจนะครับ กล่องพิซซ่านั้นจะมีให้อัตโนมัติตาละอัน แต่การอบพิซซ่าในร้านนั้นจะเป็นเหมือน buff เพิ่มเติมก่อนทำภารกิจต่างๆ ซึ่งเราจะมีได้แค่ buff เดียว และพวกท็อปปิ้งต่างๆนั้นจะ drop มาให้เราเก็บตามพื้นที่ในภารกิจครับ
Stranglehold on this industry.
จากนั้นเราก็จะได้มาที่หลังร้านที่จะเป็นเหมือนห้องทำการของเรา อย่างแรกเราจะมี contract ที่จะเป็นเหมือนภารกิจให้เลือก ที่เลือกแล้วก็จะบอกว่าเราจะต้องไปเล่นที่ด่านไหน ความยากระดับไหนให้ผ่าน แต่ละ contract ก็จะมีจำนวนเป้าหมายไม่เหมือนกัน เมื่อทำเสร็จแล้วก็จะปลดล็อกชุด อาวุธ ความยากหรือว่าด่านใหม่ๆ
When you're ready, use the bounty finder
โดยในตอนแรกเราจะต้องทำ contract เริ่มต้นที่ทำแล้วจะปลดล็อก
Select your destination and I'll set out the machine temporal coordinates.
ระบบพื้นฐานต่างๆของเกมก่อน หลังจากนั้นเราจะเลือกทำอันไหนก็ได้ทีละอัน แล้วแต่เราเลยครับ อย่างที่สองก็จะเป็น Record ที่จะเป็นเหมือนกับ Achievement ที่ทำถึงแล้วเราก็สามารถเข้าไปกดรับเงิน แล้วก็แต้มไปปลดล็อก skin ใหม่ๆ อย่างสุดท้ายในห้องก็จะเป็น Bounty Map ที่เราจะเอาไว้ใช้เลือกด่านที่เราจะลงไปเล่น เปิดห้องให้คนอื่นเข้ามาเล่นกับเราได้ หรือหาห้อง Multiplayer เข้าไปเล่นกับคนอื่นครับ เมื่อเลือกแล้วเราก็จะต้องวิ่งไปขึ้นยานเข้าด่าน โดยด่านต่างๆในเกมนี้ไม่ได้จบแค่การทำอาหารครับ เราจะได้ท่องเวลาไปที่ไทม์ไลน์ต่างๆไม่เหมือนกัน ทั้งอดีต อนาคต หรือโลกเวทมนต์ เราจะได้ทำซูชิ ทำผงวิเศษยัดลงไปในไก่ ช่วยเหลือนักวิทยาศาสตร์ ปล้นวอลเพื่อหาสูตรอาหาร แต่ท้ายเกมไปก็จะมีบอสมังกรให้ยิง ซึ่งผมยังเล่นไม่ถึง โดยด่านในเกมนี้แผนที่ไม่ได้ใหญ่มากครับ และพวก Objective จะทำให้เราต้องวิ่งวนไปเป็นพื้นที่ บวกกับ Friendly Fire ที่เปิดตลอดในเกมนี้ บอกเลยค่อนข้างวุ่นวายในระดับหนึ่งเลยครับ ในด่านนอกจากการได้เงินจากการผ่านด่านแล้ว เวลาเรากำจัดพวก monster ได้ก็จะมีโอกาส drop ก้อนพลังงานที่จะมีอยู่สามสี ซึ่งก้อนพวกนี้เราจะต้องสะสมเพื่อใช้ในการอัปเกรดและ modification ปรับแต่งอุปกรณ์ของเรา รวมถึงท็อปปิ้งพิซซ่าที่จะค่อยๆเกิดบนพื้นที่ให้เราวิ่งไปเก็บครับ โดย modification ของไอเทมแต่ละอันก็จะมีจำนวน และก็ต้องการเลเวลที่ไม่เหมือนกันถึงจะสามารถอัปเกรดได้ครับ มาพูดถึงการตกแต่งร้านพิซซ่าของเราบ้างครับ การแต่งร้านของเราไม่ได้ทำเพื่อความสวยงามอย่างเดียว นอกจากตู้เพลงที่สามารถใช้เงินในเกมเพื่อปลดล็อกเพลงพื้นหลังใหม่ๆได้ กับ slot machine ที่เราสามารถนั่งกดเล่นได้แล้ว ของตกแต่งแต่ละชิ้นจะเพิ่มค่าชื่อเสียงให้ร้านพิซซ่าของเรา ซึ่งเมื่อค่าชื่อเสียงถึงที่กำหนดแล้ว เราก็จะสามารถเลือก perk อัปเกรดให้กับตัวเราเองเพิ่มเติม และปลดล็อกของตกแต่งใหม่ๆเพิ่มได้ด้วยครับ หลักๆก็จะประมาณนี้เลยครับ รับ contract เพื่อปลดล็อกของใหม่ๆ ลงไปฟาร์มเก็บของมาอัปเกรดอุปกรณ์ ถ้ามีเงินเหลือก็นั่งตกแต่งร้าน ใช้เวลาพักชิลๆก็ได้
Don't need to do that.
เรามาพูดถึงข้อเสียในเกมนี้กันบ้างครับ Scaling ในเกมนี้ผมว่าทำมาลำบากต่อการเล่นคนเดียว ผมรู้สึกว่าความยากในการเล่นคนเดียวเกมนี้สูงแบบเห็นได้ชัด ถ้าจะให้เล่นสบายๆ ต้องไปเปิดห้องให้คนเข้ามาเล่นอย่างต่ำสองคนตลอด เพราะเราจะสามารถแบ่งหน้าที่กับอีกคนได้ ยกตัวอย่างตอนที่ผมเล่นคนเดียว ในด่านร้านซูชิผมต้องแล่ปลา ปั้นข้าว ทอดไข่ วิ่งไปเสิร์ฟ Objective แต่ละอย่างก็มีเวลากำหนด ไหนจะวิ่งเก็บของอย่างก้อนพลังงานกับท็อปปิ้งในเกมอีก ถ้าผมไม่เอาป้อมปืนไปด้วย ผมบอกเลยว่าแบ่งเวลาป้องกันตัวเองกับทำภารกิจแทบไม่ไหวแน่ๆ อย่างอื่นก็คงจะเป็นความหลากหลายทั้งด้าน อุปกรณ์ก็ที่มีในระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้มากขนาดนั้น แต่เราก็รอดูกันได้ครับ ทางผู้พัฒนาเองก็มีแผนจะเพิ่มเข้ามาให้อยู่แล้ว สรุปครับผม Pizza Bandit เป็นเกม Third Person Shooter ที่ผสมความวุ่นวายในการทำภารกิจแบบเกมอย่าง Overcooked เข้ามาด้วย ส่วนตัวผมคิดว่าเกมนี้ไม่เหมาะสมกับการเล่นคนเดียว แต่ระบบ Multiplayer ก็ทำให้เราเปิดห้องไปเล่นกับคนอื่นได้ตลอด มีบางคนไม่ชอบเกมนี้เพราะใช้ของ เอ ไอ Generate แต่ผมว่าเพลงพื้นหลังในเกมนี้ก็เพราะฟังสบาย ฟังแล้วลื่นหูเล่นได้ทั้งมันเพลินไปกับตัวเกม แถมส่วนตัวผมชอบคนพากย์ที่ก็ทั้งฟังแล้วปั่นสนุกดี เนื้อหาตอนนี้ที่ถึงผมจะบอกว่ายังไม่ได้เยอะขนาดนั้น แต่ผมก็คิดว่าเราสามารถเล่นไปเป็น สิบ ชั่วโมงได้แน่ๆ ถ้าชอบเกมแนวนี้ แถมถ้ามีเพื่อนมาเล่นด้วย ผมว่าปั่นฮากันระดับหนึ่ง มียิงกันเองแล้วแน่ๆ ถ้านับแค่เนื้อหาตอนนี้เกมลดราคามาสัก ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาท ผมจะแนะนำให้ซื้อเลยทันทีกว่านี้ได้แน่ๆครับ
Looking forward to seeing your work. Is the arcane heart.
เป็นยังไงกันบ้างครับ จบไปแล้วกับ Pizza Bandit มีใครเห็นแล้วรู้สึกอยากซื้อไปเล่นกันหรือเปล่า ถึงผมจะบอกว่าแพงไปนิดนึง แต่นี่ก็เป็นแค่ Early Access ในวันแรกเท่านั้น หลังอัปเดตไปสักพัก ผมคิดว่าเกมนี้จะคุ้มเกินราคาได้แน่ๆ ถ้าใครได้ลองเล่นไปแล้ว หรือเห็นแล้วคิดยังไงกันกับเกมนี้ก็คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะครับ ถ้าดูคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยส่วนวันนี้ผมขอลาไปก่อน Enjoy ครับผม